สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับ เราอยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับม .สี่ เล่มหนึ่งนะครับเนาะอยู่กันที่เรื่องบทที่สามครับเรื่องระบบ เรื่องจำนวนจริงนะครับเนาะอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ นะครับผมข้อห้าใหญ่นะครับผมเนาะที่เว้นมานะครับ ไม่ใช่เว้นที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะไม่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะตัวนี้เป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามครับ มาเริ่มเลย เทคนิคการทำนะครับ ตัวแรกนะครับ นี่เป็นพหุนามดีกรีสามนะครับผม มีสองวิธีอาจจะดึงแล้วสวยก็ได้นะดึงแล้วดึงอีกอ่ะดึงตัวร่วมอ่ะหรือจะใช้วิธีนี้ วิธี standard ก็คือการใช้การแทนค่าเพื่อหาว่ามันหารลงตัวหรือเปล่าจากเรื่องที่แล้ว ถ้าหาวิธีนี้แสดงว่าคุณต้องหาตัวที่หารเลขสี่ลงก่อนตัวแรก ตัวนี้ครับ จากนะครับ จากทฤษฎีนะครับจะได้ว่า จำนวนที่ หารตัวสุดท้ายของมันอะ สี่อะลงตัวคือมีเลขอะไรบ้าง นี่ไงตัวสุดท้ายของมันคืออยู่นี่ตัวนี้ มีเลขอะไรบ้างครับก็มีบวกลบหนึ่ง บวกลบอะไรครับบวกลบสอง บวกลบสี่นี่ เราสามารถเลือกได้หกตัวนี้แหละที่เป็นตัวประกอบของมันแน่ๆที่หารลงตัวนี้ นะเราก็มาพิจารณาครับ พิจารณาว่าเราจะเลือกอะไรดีคุณเลือก พี หนึ่ง ก่อนนะ พี หนึ่ง ได้ศูนย์หรือเปล่า เท่ากับหนึ่งลบหนึ่งลบสี่บวกสี่ เท่ากับศูนย์นี่นั่นแสดงว่าเราได้แล้ว จะเห็นว่ามันได้อะไรมันจะได้ศูนย์นั้นแสดงว่าครับดังนั้นครับ ดังนั้นครับ เราจะได้ว่า x ลบหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้ x ลบหนึ่งเนี่ย เป็นตัวประกอบ ของ ของตัวนี้ x กำลังสาม ลบ x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่นี่ได้ตัวนี้ โอเคป่ะเนี่ยเราได้แล้วนะ เนี่ยเราจะได้ว่าเอ๊ะไอตัวเนี้ยเราแทนเป็นหนึ่งไง เราเลือกหนึ่ง พอเราเขียนกลับมันต้องเป็น x ลบสี่ตัวนี้นะมันต้องเป็นหนึ่งกลับนะ โอเคนะ ปุ๊บพอได้ตัวนี้เราก็เอาไปหารครับเพื่อให้มันได้ น้อยลง หรือว่าได้คำตอบเป็นอะไรนะครับเราตัวนี้ตั้งครับไปหารตัวนี้ โอเคไหม นะ เราก็จะได้ครับตัวนี้เราหารเลยนะ อืมนะที่พออยู่นะครับ จะได้อีกทีนึงอะ จะได้ว่าเอาตัวนี้ตั้ง อืมอืม นี่เอา x กำลังสามตั้ง ลบ x กำลังสอง ลบ สี่ x อืม แล้วก็ บวกสี่ ถ้าเป็นวิธีเนี้ยเขาเรียกวิธีการหารยาว เอาวิธีการหารสั้นไหม เอาวิธีการหารสั้นดีกว่า ลบเลย นะครับใช้วิธีการหารสั้น เอาสัมประสิทธิ์มันมาเขียนครับหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบสี่ แล้วก็สี่เอามาตั้ง ตัวนี้ครับตัวที่มันหารลงคือเลขอะไรเลขหนึ่ง ดูวิธีการหารสั้นตัวนี้นะ โอเคไหม พอได้ตัวนี้ปุ๊บ ดึงหนึ่งลงมา ดึงหนึ่งลงมาตัวนี้ดึงลงมาตัวนี้ไกลๆอ่าดึงหนึ่งลงมา คูณตัวนี้ครับ ให้ไปได้ตัวนี้ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนี่ไง โอเคแล้วบวกกันบวกกันได้อะไร ได้ศูนย์ โอเคไหม ตัวนี้ดึงลงมา นี่ แล้วก็ไปเป็นตัวนี้ หนึ่งคูณศูนย์ได้ได้ศูนย์ บวกกันได้ลบสี่ หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่งคูณตัวนี้ นี่ตัวนี้ได้เป็นไร ได้เป็นลบสี่ บวกกันได้ศูนย์นี่ไง มันถึงว่าหารลงตัวเศษจะเหลือศูนย์ตอนนี้เป็นการหารสั้นโดยทฤษฎีเศษเหลือ ตัวนี้เป็นดีกรีสามนั้นแสดงว่าคำตอบที่เราได้เราจะได้เป็น x กำลังสอง ลบสี่ นี่ลบสี่ นี่คือคำตอบนะครับผม เราก็จะได้ครับ นั่นคือ นั่นคือตัวนี้ x กำลังสามลบ x กำลังสองลบ สี่ x เนี่ย บวกสี่เนี่ย จะได้เป็น x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่งมาจากตรงนี้ แล้วก็ได้ตัวนี้ครับ x กำลังสอง ลบสี่ ตัวนี้ใช้กำลังสองสมบูรณ์ไม่ใช่ใช้ผลต่างกำลังสองครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง หน้าตัวนี้เหมือนเดิมก่อนเข้าสูตรครับได้เป็นหน้าลบหลัง และก็หน้าบวกหลัง เนี่ยจบนี่คือการแยกตัวประกอบของข้อนี้ จำวิธีนี้ดีๆวิธีนี้จะได้ใช้บ่อย เขาเรียกว่าการหารสั้นครับพอเราได้คำตอบที่หารลงตัวแล้วเราจะเอามาตั้งหารสั้น ดึงลงมาก่อน นะครับแล้วก็คูณได้อะไรก็บวกกัน นะครับตัวสุดท้ายต้องเหลือศูนย์เพราะมันเป็นการหารลงตัว โอเคไหม อ่ามาเริ่มต่อข้อสองครับ จาก จำนวน ที่หาร ลบสิบสองลงตัว มีเลขอะไรบ้าง บวกลบหนึ่ง บวกลบสอง บวกลบสาม บวกลบสี่ บวกลบหก บวกลบสิบสองจบนี่ มีอยู่สอง สี่ สิบสองตัว เราจะเลือกอะไรอ่ะก็แล้วแต่เรา โอเคไหม เราจะเลือกอะไรก็แล้วแต่เรา นะครับ วิธีการทำครูจะสอนวิธีการทำแบบแบบสไตล์ครูเลยดีกว่า ครูจะนิยมเอาตัวนี้มาตั้งเป็นหารสั้นก่อนครับ เอามาหารสั้นเลย แล้วเดี๋ยวค่อยเลือกเอา นี่ตั้งหารสั้นเลย เขียนสัมประสิทธิ์มันก่อน เป็นไรเป็นหนึ่ง หนึ่งลบแปดลบสิบสอง หนึ่ง หนึ่งลบแปดแล้วก็ลบสิบสอง เนี่ยตอนนี้ เราเลือกตัวไหนมาหารน่ะ สมมุติเราเลือกหนึ่งอ่ะสมมุติก่อนนะเลือกหนึ่งดึงลงมา คูณกันได้หนึ่งบวกกันได้สอง คูณกันได้สอง บวกกันได้หกลบหก คูณกันได้ลบหก บวกกันได้ลบสิบแปด ใช้ไม่ได้ เพราะตัวสุดท้ายเศษไม่ได้เหลือศูนย์ เลือกผิดไปเลือกใหม่ เนี่ยต้องเลือกมา ครูเลือกที่ถูกเลยแล้วกันนะครับเลือกที่ถูกคือครูเลือกลบสองครับ โอเคนะ <coughs> เลือกบวกได้เลือกลบได้แล้วแต่เราเลือกลบสองครับ หนึ่งคูณมาได้ลบสอง บวกกันได้ลบหนึ่งคูณกันได้สอง บวกกันได้ลบหกลบสองคูณหกได้สิบสองบวกกันได้ศูนย์เห็นไหม เนี่ยถ้าได้ศูนย์เราถึงจะ happy มันถึงจะถูก นั้นแสดงว่าเรามาเขียนวงเล็บได้แล้ว นั่นคือ นั่นคือตัวแรกคืออะไรครับ ตัวนี้แยกตัวประกอบของ x กำลังสาม ลบบวก x กำลังสองลบ แปด x ลบสิบสองนะจะได้เป็นตัวแรกได้เป็นอะไร ลบสองใช่ไหมเวลาเอามาเขียนก็จะได้เป็น x บวกสอง อีกก้อนหลังครับอีกก้อนนี้คำตอบของเราที่ได้นะครับ x กำลังสามหารไปแล้วหนึ่งครั้งก็จะเหลือ x กำลังสองลบ x ลบหก เอาสัมประสิทธิ์เราเนี้ยมาเขียนอันนี้เป็นดีกรีสองดีกรีหนึ่งแล้วก็ดีกรีศูนย์แค่นั้นเองเนี่ย ตัวนี้ เข้าเรื่องแยกสองวงเล็บได้ แยกตัวประกอบพหุนามกำลังสอง ตัวนี้ครับแยกได้อะไรคูณกันได้ x กำลังสอง x กับ x หกเลือกสามกับสองใส่ลบสามบวกสองมี x กำลังสองสองก้อนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้หรือว่ากำลังสองสมบูรณ์ได้ จบนี่คือข้อนี้เห็นไหมมันก็จะสั้นกว่าข้อหนึ่งนิดนึงเห็นไหมข้อหนึ่งนี่วิธีเต็ม อันนี้วิธีแอบลัดนิดนึง วิธีนี้จะเอาไปใช้ในห้องสอบครับ ในข้อสอบแข่งขันนะครับ เริ่มต่อข้อสามครับ เราก็จากครับ จากตัวนี้เราก็จำนวนนะครับ ที่หารลบหกลงตัว มีอะไรบ้าง บวกลบหนึ่งบวกลบสองบวกลบสามนะครับ แล้วก็บวกลบสี่บวกลบหกไม่ใช่สี่ขอโทษ เนี่ยได้ตัวนี้เห็นไหมอันนี้มันเป็นดีกรีสี่ครับ ดีกรีสี่เราต้องหารสั้นสองครั้งเพื่อให้เหลือดีกรีสองพอเหลือดีกรีสองเนี่ยเราสามารถแยกสองเล็บได้หรือว่าหาตัวประกอบอย่างอื่นได้อีก โอเคไหมเริ่มนะปุ๊บมาตั้งหารสั้นเลยมาตั้งหารสั้นเลยก็ได้ไปเลยครับเป็นหนึ่งลบสองลบหนึ่งลบสี่แล้วก็ลบหกเขียนห่างๆกันหน่อยก็ได้นะครับเพื่อความสวยงามเลือกตัวไหนมานี่ตัวที่คุณเลือกคุณก็เลือกจากนี่เศษตัวสุดท้ายต้องเหลือศูนย์นะเลือกให้ถูกเลือกให้ดีคุณจะเลือกอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับนะถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนแค่นั้นเองคุณเลือกให้เลยนะเลือกตัวที่ใช่เลยนะครับลบหนึ่งฮะดึงลงมาคูณกันได้ลบหนึ่งบวกกันได้ลบสามคูณกันได้สามบวกกันได้สองคูณกันได้ลบสองบวกกันได้ลบหกคูณกันได้หกบวกกันได้ศูนย์เนี่ยมันเหลือศูนย์อันเนี้ยมันเป็นดีกรีสี่มันหารมาแล้วมันจะเหลืออีกสี่พจน์เห็นปะสี่พจน์เราไม่สามารถแยกสองเล็บได้หรือเราเอาไปเข้าสู่เอ่อกรณีที่มันแยกสองเล็บไม่ได้ก็เหมือนกันเราหารอีกครับนี่เราหารอีกครั้งหนึ่งคุณใช้สีแดงบ้างนะเนี่ยเราหารอีกครั้งหนึ่งก็เลือกเหมือนเดิมว่าคุณจะเลือกตัวไหนมันก็อยู่แล้วแล้วแต่เราครับนะคุณไม่เลือกลบหนึ่งซ้ำลบหนึ่งซ้ำก็ได้ถ้ามันมีได้สองวงเล็บอ่ะโอเคไหมตัวนี้คุณเลือกเลือกที่ถูกเลยเนาะไม่ไม่อยากสุ่มนะเดี๋ยวเสียเวลาคลิปด้วยสามครับได้ดึงลงมาคูณกันได้สามครับบวกกันได้ศูนย์ครับเห็นไหมคูณกันได้ศูนย์ครับบวกกันได้สองครับคูณกันได้หกครับบวกกันได้ศูนย์เนี่ยจบศูนย์นั่นแสดงว่านั่นคือครับ นั่นคือ x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสาม ลบ x กำลังสองลบ สี่ x ลบหกครับ แยกตัวประกอบได้เป็นตัวแรกคือลบหนึ่งก็จะเป็น x บวกหนึ่ง ตัวต่อไปเป็นสามก็จะเป็น x ลบสาม ตัวต่อไปก็จะเป็น x กำลังสอง x ไม่มีก็เป็น บวกสอง ก็จบ ก้อนนี้ไม่สามารถแยกได้แล้ว ก็ไม่ต้องแยก ก็เขียนได้แบบนี้เลย โอเคไหม ต่อไปข้อสี่ครับ <coughs> โอเคไหม ข้อสี่ ครับก็เหลือ x กำลังสามตัวนี้ มันก็เหมือนเดิมครับ ไอตัวเนี้ยเราใช้ความรู้ของม สาม ได้ ไอตัวเนี้ยเราใช้ความรู้ของม สาม ได้ นะครับ สูตรกำลังสามว่าไง แถมให้หน่อยตอนม สาม หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสาม เท่ากับ หน้าลบหลัง หน้ากำลังสองบวก หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองใช้ตัวนี้ครับ เนี่ย เราบอกจากสูตรเลยก็ได้ นะงั้นกูใช้จากสูตรเลยนะ เพราะว่านี่ครับจะได้ จากสูตร นะครับ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามหนึ่งกำลังสามได้ครับ จะได้เท่ากับหน้าลบหลัง หน้ากำลังสองบวกหน้าหลัง บวกหน้าหลังอ่ะเขียนหน้าหลังก็ได้อ่ะ บวกหน้าเป็นไรหน้าเป็น x หลังเป็นไรหลังเป็นหนึ่ง แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองนี่ไง เขียนใหม่ก็จะเป็น x ลบหนึ่ง x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งนี่ได้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไม่แยกไม่ได้ละ <coughs> นะแยกสองวงเล็บไม่ได้เราต้องไปเข้าสูตรครับ x เท่ากับ ลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ ตัวนี้เวลาแยกสองวงเล็บไม่ได้ต้องใช้สูตรนี้ อันนี้ใช้สูตรเอานะครับไม่ไม่ไม่หารสั้นแล้วนะครับเนาะ ไปดูต่อครับข้อต่อไปข้อห้าครับ ข้อห้าเป็นสูตรกำลังสี่มันมีสูตรของมันอยู่นะกำลังสี่ก็มี แต่สูตรตัวนี้มันจะใช้ในการแยกเดี๋ยวครูอันนี้ ครูจะไม่ใช้สูตรอันนี้มีสูตรนะครับ ใช้สูตรผลต่างสองครั้งออกเหมือนกัน โอเคไหม แต่ตัวนี้ครูจะลองใช้หารดู นะครับจาก จำนวนนะครับที่ หารลบหนึ่งลงตัว มีอะไรบ้าง ก็จะมีบวกลบหนึ่งตัวเดียว คู่เดียวสองตัวแล้วก็มาตั้งหาร เนี่ยเรามาตั้งหารใช่ไหมเราก็เขียนกำลังสี่มีหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ลบหนึ่ง อ่าเห็นนะความแปลกประหลาดของตัวนี้คืออ้าวทำไมเขียนศูนย์แล้วครับจารย์ ก็นี้เป็นของดีกรีสี่ดีกรีสามไม่มีดีกรีสองไม่มีดีกรีหนึ่งไม่มีตัวนี้มีฮะเราต้องเขียนศูนย์ไว้มันครับตัวที่เลือกมาหารคือตัวไหน เลือกหนึ่งเลยอ่าหนึ่งดึงลงมาได้หนึ่งบวกกันได้หนึ่ง คูณกันได้หนึ่งบวกกันได้หนึ่งคูณกันได้หนึ่งบวกกันได้หนึ่ง คูณกันได้หนึ่งบวกกันได้ศูนย์ไงศูนย์ อันนี้เป็นดีกรีสี่เห็นปะ มันหารมามันเหลือดีกรีสามหารต่อได้อีก หารให้มันเหลือดีกรีสองครับ นี่สีแดงนี่หารเลือกอะไรมาหาร อันนี้ต้องเลือกลบหนึ่ง อืมเลือกหนึ่งไม่ได้เลือกลบหนึ่งก็ได้มาเป็นหนึ่ง ลบหนึ่งบวกกันได้ศูนย์ คูณกันได้ศูนย์บวกกันได้หนึ่งคูณกันได้ลบหนึ่งบวกกันได้ศูนย์นี่ไง ก็จะจบ นั้นแสดงว่านั่นคือ นะครับก็จะได้เป็น x กำลังสี่ลบหนึ่งก็จะเท่ากับ ได้เป็น x บวกหนึ่งขอโทษ x ลบหนึ่งก่อนอะ x ลบหนึ่งแล้วก็ x บวกหนึ่งมาจากไหน นี่ไง ตัวนี้ ตัวนี้เห็นนะเครื่องหมายมันจะตรงข้ามนะถ้าเราสังเกตเห็นตัวท้ายก็คือคำตอบครับก็จะเป็น x กำลังสองบวกหนึ่ง มาจากตัวนี้นี่ x กำลังสองบวกหนึ่ง x เดียวมันไม่มีก็ไม่ต้องเขียน โอเคไหมได้ตัวนี้ นี่คือข้อข้อห้า อ่ะมาดูข้อหกนะครับข้อหกครูครูพิมพ์โจทย์ผิดไปนิดนึงนะครับ นะข้อหกครูพิมพ์โจทย์ ตัวนี้เป็นดีกรีสองครับ นี่เป็นดีกรีสองแก้ไขนิดนึง อืมนะอ่ะทุกอย่างเหมือนเดิมครับมาทำต่อ นะครับจาก จำนวนนะครับผมที่ จำนวนนะครับผม ที่หาร นะครับที่หาร สี่ลงตัว คือ บวกลบหนึ่ง บวกลบสองแล้วก็บวกลบสี่ ตัวนี้ เราก็มาตั้งหารครับ ตรงนี้เป็นหนึ่ง ศูนย์ ลบห้า ศูนย์ นะครับแล้วก็สี่ ตัวที่เลือกคือหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง บวกกันได้หนึ่งคูณกันได้หนึ่ง บวกกันได้ลบสี่ คูณกันได้ลบสี่บวกกันได้ลบสี่ คูณกันได้ลบสี่ ได้ศูนย์นี่ไง นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นดีกรีสี่มันหารต่อได้ครับมันต้องหารต่อได้ แล้วก็หารต่อ ตัวนี้ ก็เลือกลบหนึ่งมั่ง ได้มาลบหนึ่งเหลือศูนย์ ได้ศูนย์บวกกันได้ลบสี่คูณกันได้สี่ ได้ศูนย์จบ นะครับตัวนี้ก็ก็จะบอกเลยครับนั่นคือ นะครับ x กำลังสี่ ลบ ห้า x กำลังสอง บวกสี่จะแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบหนึ่ง x บวก หนึ่งแล้วก็เป็น x กำลังสอง ลบสี่นะ ไปแอบเห็นตัวนี้แยกได้อีก นี่ตัวนี้แยกได้อีกนี่เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เข้าสูตรผลต่างกำลังสองครับ เข้าสูตรผลต่างกำลังสอง ได้เป็นหน้าลบหลัง แล้วก็หน้าบวกหลัง นี่ ของก้อนนี้นะนี่ ของก้อนนี้แยกได้นี่นี่ สูตรผลต่างกำลังสองสมัยมสองครับมสองมสามเรียน ไปดูต่อข้อเจ็ดครับ อืม ข้อเจ็ด อยู่นี่ นะครับข้อเจ็ด แยกตัวประกอบเหมือนเดิมครับ เราก็บอกครับจาก จำนวนนะครับผมที่ หารสี่ ลงตัว คือ บวกลบหนึ่ง บวกลบสองแล้วก็บวกลบสี่ นะครับเราก็มาตั้งหาร นะครับก็ได้เป็นหนึ่ง ลบสอง หนึ่งลบสี่แล้วก็สี่ อ่ะเอาสัมประสิทธิ์มาเขียน สัมประสิทธิ์หน้านี้ครับมาเขียน นะสัมประสิทธิ์หน้านี้มาเขียน เลือกตัวมาหารครับ คุณดูก่อน หนึ่งลบสองบวกหนึ่งลบสี่โอเคถูกละ เลือกตัวมาหารเลือกหนึ่งก่อนเลยอะ ได้หนึ่งได้หนึ่งบวกกันได้ลบหนึ่ง คูณกันได้ลบหนึ่งบวกกันได้ศูนย์ คูณกันได้ศูนย์บวกกันได้ลบสี่คูณกันได้ลบสี่ ได้ศูนย์ หารต่อ เป็นดีกรีสี่หารต่อได้ เลือกมาเป็น เลือกเป็นอะไร สอง น่าจะได้ ได้สอง บวกกันได้สองคูณกันได้สี่โอเคเนี่ยได้ ได้ศูนย์นี่ มันเหลือดีกรีสองแล้วก็จบก่อน นะครับไปเขียนก่อนนั่นคือครับ x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสาม บวก x กำลังสอง ลบ สี่ x บวกสี่ จะได้เท่ากับเป็น x ลบหนึ่ง x ลบสอง แล้วก็ x กำลังสองบวก x บวกสอง นี่มาจากก้อนนี้นี่ไอ้ก้อนนี้มาจากตัวนี้เอาสัมประสิทธิ์มาเขียน หนึ่งกับสองอยู่นี่ เครื่องหมายตรงข้าม แยกได้ไหม แยกไม่ได้ครับ แยกไม่ได้ก็ปล่อยเลยจบเลยแยกสองเล็บไม่ได้นะครับก้อนนี้ ก็จะได้ตัวนี้ครับข้อเจ็ดไปดูข้อแปดครับข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะครับนะฮะเฉลยแค่ข้อห้าใหญ่พอนะครับ ไปดูต่อเลยครับลุย นะครับตัวนี้จาก จำนวนนะครับผมที่ หาร ยี่สิบสี่ลงตัว คือ ยี่สิบสี่มีเยอะเลย บวกลบหนึ่งบวกลบสอง บวกลบสามบวกลบสี่ บวกลบหก บวกลบแปด บวกลบสิบสองบวกลบ ยี่สิบสี่นี่มีเยอะแยะ ไม่ต้องสนใจครับเขียนไว้ประดับเฉยๆ เวลาจริงๆของคุณไม่ต้องไปเขียนนะ อันนี้เวลาสอบจริงๆอ่ะ ไม่ต้องเขียน คุณต้องมาตั้งหาเลย ถ้าเขาให้แยกอะส่วนใหญ่เขาจะให้หาค่า x ว่า x มีค่าอะไรครับเป็นเรื่องสมการมันจะเท่ากับศูนย์แบบนี้ นะครับ ลบสอง ลบสิบสาม บวกสิบสี่ แล้วก็ยี่สิบสี่ นี่ ตัวที่หาร เลือกไปไล่อันนี้เลือกลบหนึ่งนะครับ ได้ลบหนึ่งบวกกันได้ลบสาม ได้สามบวกกันได้สิบ ได้ลบสิบได้สิบ บวกกันได้ยี่สิบสี่คูณกันได้ลบยี่สิบสี่ บวกกันได้ศูนย์หารต่อครับ เลขอะไรหารดี เลขหารดี สอง หนึ่ง สองบวกกันได้ลบหนึ่ง ลบสองบวกกันได้ลบสิบสอง ได้ลบยี่สิบสี่ กันได้ศูนย์ จบแล้วเหลือดีกรีสองแล้วเราจะแยกสองวงเล็บได้ไม่ได้เราก็มาดูกันอีกที นั่นคือ x กำลังสี่ลบ สอง x กำลังสาม ลบสิบสาม x กำลังสองบวก สิบสี่บวกยี่สิบสี่ นี่นะครับ ตัวนี้เขียนเท่ากับแล้วกันอ่ะ ตัวนี้ได้เป็น x บวกหนึ่ง x ลบสอง แล้วก็ตัวนี้ได้เป็น x กำลังสองลบ x ลบสิบสอง แยกสองเล็บได้นี่ ก้อนหลังอ่ะ x บวกหนึ่ง x ลบสองตัวนี้แยกสองเล็บได้ครับ x กับ x เลือกสี่กับสาม ใส่ลบสี่บวกสามครับจบนี่ เห็นปะก้อนที่แยกสองเล็บได้คือก้อนนี้ นี่แยกได้ก้อนนี้ นี่เห็นนะก็จบนะครับเดี๋ยวข้อหกใหญ่มันจะเป็นกรณีที่มันเป็นเศษส่วนครับเวลาเราเลือกมาหารนะครับ เนาะมีกี่ข้อมีอีกสี่ข้อนะครับเดี๋ยวไว้ทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ